ดีนะจ๊ะเพื่อนๆทุกคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AingAing Channel อ่ะช่วงนี้ก็เป็นช่วง Story อิงนะคะทุกคนแล้วเราก็จะ ไปทำผมกันนะคะทุกคนไปทำสีผม แต่เราขอไม่บอกแล้วกันนะว่าเราจะทำสีอะไรนะคะทุกคน แต่ช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอมอะเนาะเราก็เลยอยากลองหาลุคใหม่ๆให้ตัวเองบ้างนะคะก็เลยลองไปทำสีผมก่อนเลยอันดับแรก สีผมของเราจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูตอนอยู่ที่ร้านทำผมแล้วกัน เราก็กำลังจะไป ที่ร้านทำผมนะคะแต่ว่า ตอนเราไปร้านทำผมเราอาจจะไม่ได้พูดอะไรเยอะนะอาจจะเป็นถ่ายเป็นคลิปแบบไม่ได้พูดแต่ว่าเราจะพากเอาจะทำมาพากทีหลังอะไรเงี้ยนะโอเค
นี่นะคะก็เป็นร้านที่เราจะมาทำผมนะคะทุกคนอ่ะอันดับแรกก็ เตรียมเช็คสภาพผมนะคะเราก็เริ่มย้อมกันเลยนะคะอันนี้เราก็ทำเป็น time lapse นะคะแบบให้มันไวขึ้นเนาะเพราะว่าต้องใช้เวลา คือทางร้านเขาจะทำละเอียดกว่าที่เราทำเองเราก็เลยมาทำที่ร้านนะทุกคน อันนี้ก็เป็นการ ฟอกรอบแรกอันนี้ก็กำลังล้างนะคะทุกคน รอบแรกมันยังไม่รู้สึกแสบหัวเท่าไหร่หรอกอ่ะ รอบแรกฟอกรอบแรกก็จะได้สีประมาณนี้แหละ ต่อไปเป็นรอบที่สองนะคะทุกคนอันนี้คือตรงโคนละ จะเริ่มรู้สึกแล้วว่าแบบเออมันมันเริ่มละมันมาละ <laughs> มันมาละเริ่มแสบละ อ่ะเดี๋ยวเราจะให้ดูใกล้ๆ อันนี้คือฟอกตรงโคนนะทุกคนแล้วก็ทิ้งไว้สักพัก นี่ตอนล้างคือตกใจมากว่าแบบเฮ้ยมันขนาดนี้เลยเหรอคือแบบโอ้โหหัว หัวจะออกทองแบบสีทองทองส้มๆอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนอันนี้ก็เป็น ฟอกสองรอบนะ อันนี้คือเป็นการ ย้อมทับนะคะรอบที่สาม แต่อันนี้ไม่ใช่การฟอกนะอันนี้คือเป็นการลงสีละ แต่ว่าจะเป็นสีที่ออกแนว สีบรอนซ์หม่นธรรมชาตินะคะทุกคน สีก็จะได้ประมาณนี้เลยนี่ อันนี้ถือว่าเป็นเริ่มต้นฟอกนะคะคือเราก็จะทำไปเรื่อยๆทีละสเต็ปเนาะ กลับมาจากการย้อมผมนะคะเราก็มาเช็คดูสภาพผมว่าแบบเฮ้ยมันเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้แล้วก็ดูว่ามันเข้ากับรูปหน้าเราหรือเปล่า คือตอนแรกอะเราอยากทำสีบรอนซ์สว่างไปเลยนะคะแต่ว่าถ้าทำทีเดียวเออค่าใช้จ่ายค่อนข้างจะสูงเราก็เลยค่อยๆทำปรับระดับสีให้สว่างขึ้นทีละนิดทีละนิดนะคะเราก็จะเริ่มทำประมาณนี้ก่อนนะคะทุกคน
นี่นะคะก็คือทรงผมใหม่ของเรานะคะแล้วก็สีผมใหม่จริงๆเป็นทรงผมเก่านะคะทุกคนแต่ว่าเขาทำมันแบบตรงนะคะ แล้วก็ เล็มหน้ามาให้เรานิดนึงอะไรอย่างนี้นะคะ นี่สีผมก็จะประมาณนี้เลย สีผมที่เขาทำมันคือบลอนด์หม่นธรรมชาตินะคะทุกคน บลอนด์หม่นธรรมชาติ ก็จะได้ประมาณนี้แหละ มันจะเป็นแบบ จะบลอนด์ก็ไม่ได้บลอนด์มาก จะบลอนด์ก็ไม่ได้บลอนด์มากอย่างนี้นะคะทุกคน ก็ Vlog Story In ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะทุกคน ราคาขอไม่บอกแล้วกันเนาะ แต่ว่าเป็นราคาที่ ถึงได้นะทุกคน ถ้าใคร มีหลักพันนะคะ ก็ทำสีนี้ได้ อ่ะ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะจ๊ะ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้เราด้วยนะ และ